สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินคือเก่าค่ะพี่น้องสิลาบบักหอยสู่กินค่ะ แนวกินเช้าเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะพี่น้องมากินลาบบักหอยนำกันเด้อพี่น้อง
หอยนานี่
หอยเชอรี่ล่ะค่ะ
หอยเชอรี่พี่น้อง
ใส่บักนาวค่ะ ก้อยบักหอยพี่น้องมาเด้อมากินนำกันค่ะ แนวกินเช้าค่ะมื้อนี้เฮ็ด ใส่พริกค่ะ ความเผ็ดตามชอบเนาะค่ะพี่น้อง
หาตามทุ่งนา มันมีหอยนาละมีแต่หอยเชอรี่
ข้าวคั่วค่ะ หอยก็หายากแล้วเด้อเชอรี่ก็หายาก
ไปเล่นน้ำอีกอะ
ผงแซ่บผงนัวค่ะพี่น้องผงชูรส น้ำปลาแดกค่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยค่ะ คนเข้ากันเนาะพี่น้อง หอมข้าวคั่วโอ้เป็นตาแซ่บ
สมัยก่อนก็บ้านยังเยอะเลยหอยเชอรี่
คือกันแล้วอยู่บ้านหอยนาก็หลาย
เขาขึ้นออกมาแต่ก่อนไม่กินเนาะ
แม่นี่โอ้ยหายาก ขายให้ตำปลา ให้มันปลาแดกจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้องจืดๆ มักน้ำปลาแดก <laughs> เผื่อบักนาวอีกก่อนขาดเปรี้ยว
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
เอาใส่หอมลงไปเลยค่ะมีต้นหอมมีผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะพี่น้อง
หอม
โอ้
หอม
มันจะแซ่บบ่พี่น้องมามาพี่น้องมากินก้อยบักหอยนำกันเด้อบัดนี้ แซ่บๆค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องก้อยบักหอย ต้องเคาะ <laughs> มาพี่น้องเสร็จแล้วค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อก้อยหอยค่ะ
ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพี่น้องยามสาย มุมเดิมพี่น้องเริ่มเขียวแล้ว มากินนำกันเด้อพี่น้องข้าวเช้า ก้อยหอยเชอรี่ หอยนาบ่มีหรอก
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ ลาบบักหอยค่ะพี่น้องก้อยหอย อันนี้ผสมค่ะพี่น้องผสมที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดไว้ ผักเฮาก็มีเสริมหน่อไม้ค่ะ เสริมหน่อไม้แจ่วบอง อันนี้ก็ปิ้งหมูค่ะปิ้งหมูปิ้งตับไก่ปิ้งปลาเนาะค่ะ ปิ้งไว้ถ้าป้อนเด็กหน่อยนำ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะแซ่บๆค่ะมื้อนี้ข้าวเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้อง
มาเนี่ย
มาค่ะพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันค่ะมื้อนี้น้องกินหลายค่ะพี่น้องก้อยบักหอยค่ะพี่น้อง
แหนม
ส้มปลา
แหนมทองใหญ่ส้มปลา
ส้มปลาที่เฮาเฮ็ดล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องลองสมพอดีเลย วันนี้กินข้าวกันสองคนค่ะ แจ่วบองก็หอมหอมพี่น้อง
เวลามันบอกให้กับพี่สองคนเลย
มันสิหักอีกมันสิหักอีก
มีหมูปิ้งพี่น้อง ปิ้งโอ้มีแต่ของแนวกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ขอลุยส้มปลาก่อนกับพี่น้องอยาก
หมูปิ้ง
ยำบ่แหลกดอกใจก็กิน
ของหมักหมู ผม
อร่อย
พี่น้องส้มปลาแซ่บแซ่บพี่เลี้ยง นะซึ่งส้มปลาวะ
เนี่ยเผ็ด
นั่งเถอะว่าผมพอดีเลย
เราคือพี่ปลา
พี่น้องส้มปลาปิ้งหอมๆค่ะ
นี่เจ้าบองเนื้อเนี่ย
แซ่บอีหลีพี่น้อง
เดี๋ยวกลางอ่ะ
โอ้นี่เจ้าบองพี่น้องเอ้ย อืม
นั่น เอาปีนไปอ่ะ เอาบักหางเคียงนี่แล้วเขาอีปีหัวแตก เคียงเท่านั้น
แน่แซ่บๆพี่น้องนี่คือเด็ดอีหยัง
เออ
อืม
บ่ได้เปิด
กินกับหน่อไม้แซ่บพี่น้องเจ้าบอง
อยากจะแล้วก็เปิด
กินข้าวเหนียวร้อน
อร่อย
เปิดเอามัน ก้อนมันออกเลยแล้ว มันก้อน
ครับ
มันแต่ว่าเกินนี่แม่ที่หนึ่งแตกที่ว่าฟูนี่
กรอบหวาน หน่อไม้
อันที่หนึ่งก็ฟูขึ้นมันแตกที่ว่ามันฟู
อยากกินล้นผ้าเขา
จ้ะมันฟูขึ้นของมันเอง แต่พอท่านถึงเบิ่งอีกอยู่นี่กินเขาก็ไม่ถึงเบิ่ง เขา
มันจะกินเขาบ่
เก้าแล้วเขาอยู่นี่มึง
ปลากินปลาเอากินปลาเนี่ย
เอาแล้ว
เอากินปลา
เขาก็กินอยู่นี่
หนูก็บ่มักเขาพี่น้อง
มาเห่า มาสิ กินเรื่องเดียว
มันเยอะ
เดี๋ยวคู่ว่า
แมงวันก็อยากนำ
นี่หอยเชอรี่
เอาลูกอ่ะ
หัวปวดเลย
เอาลูกอ่ะ
หอยเชอรี่ แซ่บๆพี่น้องหากินยากหรอก อืม
น้ำ
มาใหม่
เออ ไก่มันจะขายซื้อดิ
โอ้ก้อยหอยก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
สดกินฮะนี่สดกิน คุณยายกินยังก็กินน้ำมันแซ่บบ่บัดนี้ เออ แซ่บคัก คายออกมาเนี่ยมันบ่แหลกมันสิคาคอ
มาพี่นั่งค่ะ
ชิม แหนมปลาพี่น้อง
ครับ
โอ้ย ยายใส่หนึ่งไปซื้อมาให้ยายเนี่ยไป
เนี่ย
ซื้อนวด
เรื่อง
นวดท่าสดต้องสีบางสีได้
บอมีอ่ะ
ฮะ
เวลาไปขำมันเดี๋ยว
นี่น้ำยายสามนี่เอา ให้ไปซื้อนวดเด้อให้สะพอซื้อนวดดินี่
น้ำ
กำดีบ่เงินกำดีบ่
เยอะ
จำเจ้าแล้วกันเนาะปลาแดกบอง
นำเอายำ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  กำไปดีเด้อใจเฮียได้4 บาท โค้งละ2 บาท
น้
ยำบักลา
ไปเนี่ย
บ่ไปน้ำเขาหรอกบ่ไปบ่ไป
พี่น้องมันยังกินเนาะค่ะมากินกันเยอะแซ่บ
เราไปเนาะจะแซ่บเนาะ
มาถึงที่หลัง
ใหญ่นี่บ่พี่ดา
บอ
ครับ นี่ลูก
น้ำมัน
เมื่ออย่างลงมันจะเผ็ดจะเผ็ด ปาก
เอาคือปลาเล็ก
โอ้แซ่บเลย
มัน ซื้อเลย โอ้ย หัวเบา หัวเบาละ
ทำกรุบกรุบดีดีค่ะพี่น้องหอย
หัวเบาเบิดเบิดเด้อลูกเด้อ ลืมอึ๊กนี่นะเนี่ยมันกินง่ายมันจังบ่อ้วก เออ กินกินกิน
เอาน้ำมา
อืม
มิน
อืม
มิน
อืม
มิน
อืม
ไม่ใจ
อืมเว้นเว้นเนี่ยเว้น มันจะเว้นแล้วอย่าไปขั้นอย่าไปขั้น
น่าแซ่บๆเนาะ
เอานี่สดเอานี่สดจังสิ
ต้มปลาปิ้ งใบตองพี่น้องใบตองห่อปิ้งหอม
ตัว
นั่งสมพอดี
ปลา ปลา
บักลากินมันย่ายอิ่มแล้ว
คือว่าปลาเขาปลามาเถอะ
โอ้ยเป็นน่าแซ่บๆไปสิกินอีหยัง
โอ้เก่งเลยบักลาเป็นใหญ่เป็นเบ้านี่แหละ ไปหาติ้มหน้าห้านมันนี่แหละเนาะ อิ่มย่ายไปไว้ โอ้มันสิแซ่บมาแซ่บต้มเขาได้ดอกมันบ่
ถึงเลยวะ
เขากินได้เคียงทิพย์มันบ่แซ่บมาหลายเนาะ
แม่กินเป็นบานจะแซ่บแซ่บพี่น้อง
ลูกมันก็เที่ยวก็แซ่บ
เดี๋ยวพี่จะกินเพราะว่าไปหาทำไม
ที่กูก็พอซื้อเขาตลอด มา
ยัด
สวยมาเร็ว
หลบกินเอา
กินกับเมีย เออสวยเยอะ สวยเลยพุ่ม
นั่นแหละ
มันเน่าแล้วเมื่อไรเดี๋ยวมันเน่าแล้วกินเนาะ
โอ้ยแสบพี่น้องเอ้ยแสบแสบ
โอ้ยเดี๋ยวกูก็กินนี่นะ
เสียงม้วนเลยกัน
รู้สึก บอกเลยเลย
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
เลย
นั่งลง เพชรเพชร
เพชรจะไปเล่น
พี่
วันนี้แท้
ไม่ต้องพ่อหรอก
โอ้ย
มองพ่อหรอก
หม้อคนโตมันกินไม่เกี่ยวไรในการกิน
โอ้ยแสบพี่น้อง
โอ้ยจะช่วยตัวกาก แม่ คุณไปกับคนที่แล้วมัน ไปเศร้ากินเลยไปกินไปกินไปกินดีครับ มีหัวเศร้าก่อนเลย
แจ่วบอง แจ่วบองซื้อมาบ่แซ่บเลย ทำกันนะ
เอาอย่างเงี้ย
ทำไมลุงจะเล่นเล่น
มีของแซ่บ
อิ่มแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยพี่น้องแซ่บๆกินแต่เช้าเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตาย 4 บาทไปยังไงก็บาทนี่มีฟรี
เราจะกินเที่ยงอีกพี่น้องจะน่าแซ่บๆ